จะเป็นยังไงเมื่อหลวงพ่อออกรถกระบะคันใหม่ สับสองครับ สับสามฮะ สับสี่ฮะโอ้โหหลวงพ่อซิ่งกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า ไทยรถซิ่งซีซั่น 4.4.0 อ่ะ 4.0 ธรรมดาทั่วไปนะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับเรามารับบทเป็นหลวงพ่อเอ้ยต้องเรียกว่าหลวงพี่เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยเดี๋ยวจะดูแก่เกินไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารับบทเป็นหลวงพี่กระบะซิ่งเฮ้ยจะโดนดราม่าหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับผมก็ทำเล่นๆขำๆนะครับผมอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวมีคนแบบว่าอยากออกกล้องด้วยสวัสดีว่าไง คุณหอยคิโน่หอยคิโน่ อ่านชื่อยังไงไม่ได้หอยคิโน่นะครับ วันนี้นะครับหลวงพ่อจะพาไปออกรถคันใหม่นะครับผมเป็นรถ กระบะซิ่งเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อสิพูดผิดอีกแล้วนี่คือหลวงพี่นะฮะ นี่คือหลวงพี่จะไปออกรถกระบะซิ่งคันใหม่เอาไว้แบบว่าไปบิณฑบาตอะไรแบบนี้นะครับผมเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ว่าแบบว่าทำแบบผมไม่ได้ทำแบบว่าเอาแบบว่ายังไงอย่าไปคิดอะไรมากมายผมทำเล่นๆว่างั้นเถอะนะครับผมหลวงพี่จะไปออกรถกระบะซิ่งคันใหม่นะครับ <laughs> โอ้ มันจะทำดีหรือเปล่าวะเนี่ยถามจริงนะฮะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปออกรถกระบะซิ่งดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์หลวงพ่อก่อนหน้านี้ที่หลวงพ่อเอาไว้ไปบิณฑบาตนะครับนี่ฮะ นี่คือรถมอเตอร์ไซค์หลวงพ่อ เอาไปไว้บิณฑบาตนะครับผมแหมคือแบบ นี่ครับทรงสนามมาอย่างที่เลยฮะ รอบตัดไปหนึ่งทีหลวงพ่อหลวงพี่ เอาว่ะเป็นไงโคตรสุด นี่คือรถหลวงพี่นะครับ ก่อนจะมาบวชนี่คือนี่ฮะ เป็นนักซิ่งมาก่อน อะไรประมาณนั้นนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปทำการออกรถกันดีกว่านะผมว่าจุดออกรถนี่มันอยู่ฝั่งไหนปะ อาจจะอยู่ด้านหลังหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขับไปฝั่งนี้กัน ทำไมมันขับยากแปลกๆแฮะถอยหลังถอยหลัง เดี๋ยวหลวงพี่จะออกตัวแบบรถแดกให้น้องๆดูเป็นบุญตาสักหนึ่งรอบก่อน <laughs> ไอเราก็เป็นเร่งไปเบิ้ลแบบสุดเลยนะครับผมแต่ออกตัวนี่คืออืดมากๆสับสามอะ หลวงพี่หมอบหลวงพี่ หมอบยาวสับสี่ โอ้ความเร็ว500 กิโลเมตรนี่มันแรงกว่าปกติ รถที่แรงที่สุดในโลกอีก เอารถแทบจะไม่อยู่เบาหน่อยเบาหน่อย ลงมาเกียร์สามแม่ลงเกียร์ทีนี่คือเสียงดังแป้วเลย <laughs> ทำไมเสียงเป็นแบบนี้วะเนี่ย ขับไปอีกครับ ไม่น่าใช่ตรงนี้นะ มันจะเป็นจุดที่มันเป็นโกดังอะ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ฝั่งไหนเหมือนกัน แต่คิดว่าไม่น่าใช่ฝั่งนี้แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้เราวิ่งมาจนสุดแมปแล้ว โอเค นี่ครับ มีการ drift เข้าโกดังด้วยครับผม drift เข้าเต็นท์ นี่ครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเต็นท์รถแล้วนะครับผม ศูนย์รถศูนย์บริการออกรถซื้อขายรถนะครับผมนะ เดี๋ยวหลวงพ่อเนี่ยจะไม่ใช่หลวงพ่อทำไมชอบพูดหลวงพ่อวะ หลวงพี่นะครับผม อยากได้รถกระบะอิซูซุนะฮะ เดี๋ยวขอเลือกดูก่อน คันนี้เลย คันนี้ถูกใจเลยนะครับผม นะนี่คือรถกระบะที่หลวงพี่อยากจะมาซื้อในวันนี้นะครับผมนี่ฮะ คือแบบซื้อมาได้เป็นทรงนี้เลยนะครับผม ก่อนจะออกจากศูนย์เนี่ยมันก็ต้องมีการแบบว่า ไม่ใช่ศูนย์สิ ออกจากเต็นท์นะครับผม มันต้องมีการเช็คเครื่อง โอ้โห ทางเต็นท์นี่เขาแต่งเครื่องยนต์มาให้แบบ เหมือนรถซิ่งเลยนะครับผม รถซิ่งเลยนะฮะ เครื่องยนต์นี่คือแบบว่าพร้อมซิ่งนะฮะ ถูกใจหลวงพี่ขนาดเลยนะฮะ <laughs> เปิดประตูก่อน เช็คด้านใน โอ้โห หัวเกียร์แต่งซิ่งด้วยนะครับผม อุ๊ย เดี๋ยวผมไม่ได้จะขึ้นรถ เปิดประตู นี่ อู้ ด้านในนี่คือแบบ เรียกได้ว่าพร้อมซิ่ง พร้อมซิ่ง เปิดท้ายได้ไหม เปิดท้ายได้ทุกอย่างนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพรถที่หลวงพี่เนี่ยจะ นำไปทำการเอาไว้บิณฑบาตตอนเช้านะครับผม เวลาแบบ คือแบบวัดมันอยู่ในป่าอะไรแบบนี้นะครับผม ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะฮะ เวลาที่จะออกไปบิณฑบาตในประมาณ 10-20 โลนะครับผม แต่ให้เดินไปนี่ เดินไปกลับคงเช้าจนเย็นพอดีนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้นะฮะ ก็เลยจะเป็นต้องมาออกรถกระบะนะครับผม ไป เดี๋ยวหลวงพี่เนี่ยจะพาเอารถกระบะไปลองสักหน่อยนะครับผม ขอลองเสียงก่อน โอ้ย เสียงนี่คือหวานเจี๊ยบเลย หลวงพี่ขอรอบตัดทีนึงครับ หลวงพี่ นี่ <laughs> หลวงพี่รอบตัดฮะ โอเค ค่อยๆค่อยๆออกตัว ค่อยๆออกตัว เดี๋ยวรถมันเพิ่งออกจากเต็นท์มานะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะเซตอะไรมันมากมาย เราค่อยๆไปกันก่อน เดี๋ยวเราอันดับแรกนะครับผม เราต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะครับผม เราต้องไปหาปั๊มเติมน้ำมันก่อน ต้องตีไฟเลี้ยวให้สมจริงด้วยนะครับผม สับ2ไปสับ3ธรรมดาขี่100กว่าก็พอแล้วนะฮะ นี่คือรถเพิ่งออกมาก็เลยไม่อยากจะแซดสักเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไว้อีกสักนิดนึงก่อนเดี๋ยวเราค่อยจะแซดกันนะครับเอารถไปเติมน้ำมันก่อนตอนเนี้ยเดี๋ยวน้ำมันหมดมาเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเอานะครับรถยังไม่ได้ขับเลย บอกจะขี่ร้อยกว่าๆครับตอนนี้ เหยียบแค่เกียร์4นี่จะขึ้นไป200แล้วแบบเครื่องยนต์มันแรงเกินไงหลวงพี่ถูกใจสิ่งนี้ ว่าแต่ปั๊มน้ำมันนี่มันอยู่ไหนโอ้โหอันนี้คือสนาม drag นะครับ สนาม drag นี่ผมไม่รู้ว่ามันมีเครื่องจับเวลาหรือเปล่านะครับถ้ามีเครื่องจับเวลามันจะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยสำหรับผม ฮะเพราะว่า ผมจะเอารถมาลองวิ่งดูแต่ก็ไม่เป็นไรช่างนะเพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้จะเอารถมาวิ่งเล่นนะครับ ไม่ได้จะเอารถมาวิ่งจับเวลาไม่ได้เอารถจะมาวิ่งแข่งนะครับผม คลิปนี้เราพาหลวงพี่มาออกรถนะครับผม อ๋อเสียงแตรใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเคเลี้ยวซ้ายนะครับ อ๋อเสียงลงเกียร์คืออย่างไร งั้น ลงเกียร์แบบ รถแข่ง เลี้ยวเข้ามาเข้าปั๊ม เติมน้ำมันดีเซลนะครับผม พรีเมียมดีเซลไปเลย จอดไกลมากเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค เต็มถังครับเด็กปั๊มได้เลยครับพี่ชายเอาพี่ชายได้ไงนี่หลวงพี่นะเฮ้ยถามจริงพูดดีๆกับหลวงพี่หน่อย ระหว่างนั้นเดี๋ยวหลวงพี่แบบว่า ไปแวะเข้าเซเว่นสักหน่อยละกันเปิด24ชั่วโมงอ้าว ฮะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีเสียงประตูเปิดไปเมื่อกี้ดังซีส เฮ้ยแต่ทำไมเข้าไม่ได้ประตูไม่ยอมเปิดแล้วก็สินค้าด้านในคือไม่มีอะไรเลย แสดงว่าน่าจะเป็นเซเว่นที่เพิ่งจะมาเปิดใหม่นะครับผมไม่ไปเข้าอเมซอนก็ได้วะนะเข้าอเมซอน ไม่เข้าละขี้เกียจเข้าละไม่กินอะไรมาสักอย่างแล้ววันนี้เติมน้ำมันน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยถ้าเรา test ตามถนนปกติเนี่ยผมว่ามันจะอันนี้นะ ผมว่ามันอันตรายเกินไปเดี๋ยวเราเอากระบะไป test ที่สนามแข่งดีกว่า มันกดไฟหรือว่าอะไรได้ไหมพิมพ์สตาร์ทได้ไหม สตาร์ท ไฟไม่ขึ้นนะครับผม ก็คือเราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมกับไอ้ไฟแดงเนี่ยโอเค เฮ้ย burn ยางได้ burn ยางได้คันนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> นี่โอ้ยคันนี้มัน burn ยางได้ป่ะหลวงพี่ชอบ เฮ้ยเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดมาต้องตั้งรถให้ตรงก่อนโอเค ไปครับผม หลวงพี่พร้อมซิ่งแล้ว โอ้ยตอนออกตัวจังหวะออกตัวนี่คือมันแบบว่า รอบมัน ไม่ใช่รอบสิแรง torque มันอืดไปนิดนึง400ทางสุดก่อนครับไม่งั้นนี่อาจจะขึ้นไป 500-600 เลย โอ้ทางแดกนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่านะครับ เดี๋ยวเรากลับออกไปทางถนนข้างนอกกันดีกว่าครับโอเคครับผมมาทุกคนเดี๋ยวหลวงพี่เนี่ยจะเอารถมาวิ่งทางตรงเพราะว่าทางเส้นนี้มันเป็นทางที่ยาวมากเลยแต่ไม่รู้ว่าจะคุมรถอยู่หรือเปล่านะเพราะว่ารถมันแรงมากเลยเวลาที่วิ่งเร็วๆเนี่ยรถมันจะสั่นมาก เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เทสกระบะหลวงพี่หน่อยว่าจะแรงสักแค่ไหนสับ4ไปไม่ต้องรอให้รอบมันสุด เดี๋ยวเครื่องมันจะพังง่ายนะผมบางทีเรารอให้รอบมันสุดเร็วเกินไป โอเค ความเร็วครับตอนนี้ขึ้นไป600ฮะ608 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมกระบะซิ่งหลวงพี่ โคตรเร็วโคตรตึงโคตรเท่โคตรอันตราย609เลย ไหนๆจะ610แล้วก็ไป610ไปเลยล่ะ สุดจัดสุดจัด กระบะหลวงพี่ทำไมมันโหดจังวะเนี่ย เฮ้ยอู่อยู่ไหนอู่อยู่ไหนต้องสงสัยต้องแวะอู่หน่อยสักหน่อยละ สุดจัดประหลัดบอกนะครับผม อู่มาคนเร็วโอ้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  โอ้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  โอ้ชนทีนี่คือกระบะนี่ล้อนี่แปลกประหลาดไปเลยโอเคเดี๋ยวหลวงพี่จะพาเอารถ กระบะที่เพิ่งออกจากอู่มาเนี่ยออกจากเต็นท์เนี่ยจะไปออกจากอู่เฉย เดี๋ยวพาเอาไปเสริมคอกสักหน่อยนะเสริมคอกเพราะว่าในการที่จะออกไปบิณฑบาตเนี่ยก็คือมันจะต้องบรรทุกพวกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> พวกของที่ญาติโยมถวายมาแบบเยอะอะไรแบบนี้นะต้องซึ่งถ้าเป็นกระบะธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็คืออาจจะไม่พอแล้วอาจจะต้องไปใส่คอกเสริมนะครับผม เดี๋ยวขอขับไปหาอู่ก่อน เหมือนว่าอู่แต่งรถจะอยู่แถวๆนี้ เท่าที่จำได้นะครับจะอยู่แถวๆนี้แหละ นี่เราแต่งร้านเล็กไหมแต่งร้านเล็กก็ได้เออ <laughs> เสียงชนเอื้อเนี่ย นะครับ อู่ใหญ่ๆไม่เข้าครับผมเข้าอู่เล็กครับผมอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะฮะ เพื่อ จะเอาคอกมาใส่เฉยๆมันก็น่าจะทำได้อยู่เลยมั้ง โอเคถอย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  อย่างนี้นะครับวิธีการถอยรถนะครับผม หักพวงมาลัยให้สุดนะครับ ถอยเข้าไป คืนพวงมาลัยครับ โอ้ถอยอื่นนิดนึง โอเคเดินหน้านิดนึง โอเคครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจาก Isuzu ธรรมดานะครับผมเปลี่ยนใส่เป็นคอกนะครับมาดูกันว่าออกมาแล้วจะเป็นสภาพยังไงนะครับเดี๋ยวให้ช่างทำแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
โอเคครับผมครับมาครับผมตอนนี้ก็ช่างได้ทำการเอาคอกใส่ให้เราเป็นที่เรียบร้อยละ ก็เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่ใส่ คอกเป็นคอกสูงเลยนะครับผมเป็นคอกซิ่งเลยนะครับผมถ้าใส่คอกธรรมดาเนี่ยมันจะดูธรรมดาเกินไปก็เลยจัดเป็นแบบคอกซิ่งคอกใหญ่ไปเลย ไปเดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูกันสักหน่อย เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้านที่เราเพิ่งขับผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นหมู่บ้านประจำที่หลวงพี่มาบิณฑบาต สับ2ไปสับ3ไป สับ4อยากจะได้เกรงใจใครครับ สับ5ไม่ต้องบอกใครเพราะในใจ มีแค่กระบะซิ่ง พังเลยพังเลย เอาพังจริงนะเนี่ยแล้วมันสตาร์ทรถยังไงก่อน มันสตาร์ทรถยังไงก่อน นะครับผมแม่ชนทีนี่คือแบบรถสตาร์ทไม่ติดเลย ไปโอ้ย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 มันแรงเกินว่ะรถหลวงพี่มันโหดมันตึงโคตรตึงโคตรเทอันตราย ไปครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านที่เรา ไปบิณฑบาตประจำนะครับ อันนี้พาไปดูเฉยๆนะครับไม่มีอะไร ซิ่งแซดแซดแซด อู้มันค่อนข้างแบบอยู่ไกลอยู่นะ หรือว่าผมมาผิดทางหรือเปล่าวะ อ๋อน่าจะมาถูกอยู่ โอ้แต่อยู่ไกลมากเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเรามาผิดทางมันอยู่ฝั่งนู้นโอ้โหปะโถเอ้ย แหมผมเลยยังชอบเลยว่ะชอบเสียงว่ะทุกคนเสียงแบบค่อนข้างแบบ มีความ realistic มากๆเลยครับ แซดสักหน่อยแล้วกันอะไม่ต้องไปหมู่บ้านละไม่ต้องไปมันละหลังจากใส่คอกมาก็แซดมาสักหน่อย โอ้โหแรงเกินแรงเกินหลังจากที่ใส่คอกมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันควบคุมรถไม่ค่อยจะอยู่